สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ กับช่อง moln สองพันสาม นะครับ วันนี้นะครับเรามีพระเครื่องนะครับของหลวงพ่อรวยวัดตะโก อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ซึ่ง รุ่นนี้นะครับ กล่องเดิมๆเลยครับก็คือรุ่นอายุวัฒนมงคลนะครับ
ซึ่งอายุครบ เก้าสิบสี่ ปีนั่นเองครับ
เหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งนะของหลวงพ่อรวยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ข้างหน้ากล่องจะเขียนว่าหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ วัดตะโก จังหวัดอยุธยา พศสองห้าห้าเจ็ดนั่นเองครับ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าของเหรียญเม็ดแตงนะครับ ก็จะมีความสวยคมชัดนะครับ แล้วก็มีผิวที่สวยงามนะครับ
มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ เพราะเป็นเหรียญเม็ดแตงรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งจัดสร้างขึ้นนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าจะเขียนว่าวัดตะโก จังหวัดอยุธยา ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อรวยนะครับ
แล้วก็มีโค้ดนะครับที่ต่อชัดเจนนะครับ มีเส้นสายที่คมชัดนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อ กระไหลทองนะครับ ข้างล่างนะครับก็จะเขียนว่าหลวงพ่อรวยนะครับ ที่มีความคมชัดนะครับ
เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์มากมายครับ เรามาชมด้านหลังกันนะครับของเหรียญ เม็ดแตงของเรานะครับ ซึ่งเหรียญเม็ดแตงของหลวงพ่อรวยนะครับ มีประสบการณ์นะครับมากมายเลยนะครับ ซึ่งมีทั้งเรื่องการค้าขายนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ นับว่าเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ดังทุกรุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันของหลวงพ่อนะครับ เป็นยันของหลวงพ่อ แล้วก็จะมีพญาไก่นะครับ จะเขียนว่าอายุวัฒนมงคล เก้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีการตอกเลขด้วยนะครับ ผมได้เลข หนึ่งศูนย์เก้า สี่สาม นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ที่มีความนิยมสูงนะครับแล้วก็เป็นเหรียญเม็ดแตงรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อนะฮะ ซึ่งนะครับมีประสบการณ์มากมายนะครับ ทั้งเรื่องการค้าขาย เรื่องต่างๆมากมายนะครับ วันนี้เลยนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ แล้วก็ นำมาเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อรวยแห่งวัดตะโกนั่นเองครับ เรามาดูขอบเหรียญกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งขอบเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นการปั๊มนะครับ การปั๊มในที่นี้นะครับ ก็จะขึ้นรูปไว้ให้นะครับว่าเป็นตัวปั๊มแบบไหนนะครับ เป็นรอยตัดแบบไหนนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณานะครับ เผื่อไปเจอที่ไหนนะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเหรียญเม็ดแตงรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ